4 สายพันธุ์กระต่ายที่คนนิยมเลี้ยง กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีรูปร่างและหน้าตาที่น่ารักนะครับ ลักษณะมุ้งมิ้งขนฟูสวยงาม และก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่ทำความยุ่งยาก หรือสร้างความรำคาญด้วยการส่งเสียงดัง สามารถเลี้ยงในห้องพักหรือห้องชุดได้ คนส่วนใหญ่จึงชื่นชอบการเลี้ยงไว้ดูเล่นและเป็นเพื่อนแก้เหงานะครับ สำหรับในประเทศไทยมีกระต่ายอยู่4สายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงมากที่สุดดังนี้ครับ สายพันธุ์กระต่ายที่คนนิยมเลี้ยง 1. พันธุ์นิวซีแลนด์ไวท์ กระต่ายสายพันธุ์นิวซีแลนด์ไวท์ครับเป็นกระต่ายที่นิยมเลี้ยงกันมาก ลักษณะสวยงาม ขนสีขาวตลอดทั้งตัวนะครับ น่าจะสั้นและก็เป็นกระต่ายขนาดใหญ่ โตเต็มที่ครับ เพศผู้น้ำหนักประมาณ 4-5 กิโลกรัมครับ ส่วนเพศเมียน้ำหนักประมาณ 4.5 ถึง 5.5 กิโลกรัม เมียจะอ้วนกว่าหน่อยนะครับ แล้วก็ให้ลูกดก และก็เลี้ยงลูกเก่งครับ 2. พันธุ์แคลิฟอร์เนีย กระต่ายสายพันธุ์แคลิฟอร์เนียครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีขนสีขาวเกือบทั้งตัว บริเวณใบหู จมูก ปลายเท้า และปลายหางมีสีดำ เป็นกระต่ายขนาดใหญ่นะครับ เพศผู้ที่โตเต็มที่น้ำหนักประมาณ 3.5 ถึง 4.5 กิโลกรัม ส่วนเพศเมียนะครับมีน้ำหนักประมาณ 4-5 กิโลกรัมนะครับ ให้ลูกดกและเลี้ยงลูกเก่ง เช่นเดียวกับพันธุ์นิวซีแลนด์ไวท์ครับ 3. พันธุ์แองโกรา กระต่ายสายพันธุ์แองโกราครับเป็นกระต่ายขนาดกลาง มีลักษณะขนฟูยาว มีหลายสี เช่นสีดำ สีขาว หรือสีอื่นๆ เพศผู้หรือโตเต็มที่นะครับมีน้ำหนักประมาณ 2.5 ถึง 3.5 กิโลกรัม ส่วนเพศเมียน้ำหนักประมาณ 2.5 ถึง 3.8 กิโลกรัมครับ 4. กระต่ายพันธุ์พื้นเมือง หรือเขาเรียกว่ากระต่ายไทย กระต่ายบ้านเนี่ยนะครับ กระต่ายสายพันธุ์พื้นเมืองแท้ๆนะครับ เอาแบบแท้ๆเลยเนี่ย ในปัจจุบันนี้ถือว่าหาได้ยากมากนะครับ เนื่องจากมีการผสมข้ามสายพันธุ์เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ รุ่นปู่รุ่นเลย คือเหมือนถ้าเป็นคนก็นะครับ ในโลกนี้เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเชื้อชาติไหนทวีปไหนนะครับ อยู่ด้วยกันรวมกันไปหมดแล้วนะครับ ทำให้มีคุณลักษณะพิเศษก็คือ มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ หลากหลายสีมาก หลากหลายลักษณะมาก แต่พันธุ์พื้นเมืองแท้ๆนะครับ แท้ๆเลยก็จะมีหลายสี เช่น สีขาว สีเทา สีน้ำตาล และสีอื่นๆ เป็นกระต่ายขนาดกลางครับ รูปร่างแข็งแรง ทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี ทั้งเพศผู้และเพศเมียครับ ตัวโตเต็มวัย น้ำหนักก็จะประมาณ 2-3 กิโลกรัม เลี้ยงลูกเก่งนะครับ วิธีจับกระต่าย เมื่อเราทราบลักษณะสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันแล้วนะครับ เรื่องน่ารู้ของกระต่ายที่คนเลี้ยงควรรู้ไว้ก็คือ วิธีจับกระต่ายที่ถูกต้องนะครับ โดยทั่วไปกระต่ายนี่มี 3 ขนาดก็คือขนาดเล็กหรือลูกกระต่าย ขนาดกลางนะครับก็คือกระต่ายวัยรุ่นนะครับ แล้วก็กระต่ายที่มีขนาดใหญ่นะครับ ตัวเต็มที่ตัวเต็มวัยหรือกระต่ายแก่กระต่ายชรา วิธีการจับก็จะแตกต่างกัน ดังนี้ครับ 1. การจับลูกกระต่ายหรือกระต่ายที่มีขนาดเล็กนะครับ ให้ใช้มือที่ถนัดครับ จับหนังบริเวณสะโพกให้มั่นคงนะครับ ก็คือไปหยิบที่หลังเขาเลยแถวเต็ดออกค่อนไปทางสะโพกนะครับ แล้วก็ยกขึ้นตรงๆเลย ง่ายมากนะครับ อันนี้กระต่ายเล็กกระต่ายเด็ก 2. กระต่ายขนาดกลางครับ ให้ใช้มือขวาหรือมือข้างที่เราถนัดครับ จับหนังเหนือไหล่กระต่าย อันนี้ก็คือด้านหลังคอไปนิดนึงนะครับของกระต่าย คราวนี้กระต่ายก็จะมีหนังเยอะอยู่เนาะยังหุ้มตัวหนาอยู่ เราจับยกขึ้นมาปุ๊บ แต่น้ำหนักเขาเยอะนะครับ เราก็จะรวบนะครับ ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะช้อนใต้ก้นด้านหน้าของกระต่ายนะครับขึ้นมา แล้วก็หันออกนอกตัวของผู้จับนะครับ ให้เขาหันหน้าออกไปข้างนอก ถ้าหันมาข้างในเดี๋ยวเขาตะกุยเรานะครับ เดี๋ยวจะโดนเล็บกระต่ายข่วนเอานะครับ 3. การจับกระต่ายใหญ่ครับ อันนี้น้ำหนักจะเยอะหน่อย ก็ให้ใช้มือขวาครับ จับแบบวิธีที่2นั่นแหละ แล้วก็ยกอ้อมเข้ามาทางซ้ายมือ แล้วก็ใช้แขนซ้ายนะครับ หนีบแล้วก็ให้แนบชิดลำตัว โดยใช้มือซ้ายช่วยประคองก้นนะครับ ทำคล้ายๆกับ กระต่าย ที่มีขนาดกลาง แต่ว่าด้วยความที่เขาตัวใหญ่กว่า เราต้องเอามาแนบกับตัวเรานะครับ แล้วก็ให้หันหน้ากระต่ายไปทางหลังของผู้จับนะครับ และขากระต่ายเนี่ยชี้ออกนอกตัวผู้จับนะครับ ก็จะไม่เป็นอันตราย ไม่ตะกุยท้องเรา ไม่ตะกุยหน้า อย่าเอามาใกล้หน้าเราโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ถือว่าอันตรายมากนะครับ เพราะว่าเล็บกระต่ายนี่คมมากครับ